ดีนะครับผมวันนี้ผมก็อยู่กับ CHR นะครับผม สีน้ำเงินนะครับผมค่อนข้างสวยเลยนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะครับผม คันนี้ปี 2018 นะครับเป็นเครื่องไฮบริดนะครับผมคันนี้ราคาอยู่ที่ 639,000 บาทนะครับผม คันนี้เพิ่งได้มาแบบสวยๆเลยนะครับผม ย้ำราคาให้นะครับอยู่ที่639,000 บาทนะครับผม คันนี้เป็นไฮบริดนะครับค่อนข้างสวยนะครับ สีสันโดยรวมนะครับต้องบอกว่ากริปจริงๆนะครับเพราะว่าปี 2018 นะครับผมนี่นะครับ โคมไฟนี่สวยใสเลยนะครับไม่หมองเลยนะครับผม ถัดมาดูล้อนะครับผมล้อค่อนข้างสวยงามเลยนะครับนี่ ล้อน่าจะเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับผมไม่ใช่ล้อเดิมๆนะครับผม ยางไม่ต้องห่วงนะครับปี 2022 นะครับผม ยางปี 2022 นะครับซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ นี่นะครับ ไฟต้องบอกว่ากริบจริงๆนะครับสีสันต้องบอกว่าเงามากๆนะครับเพราะว่าผมขัดสีเสร็จเมื่อกี้นี่เลยนะครับ ข้างล่างก็จะมีไฟตัดหมอกให้กับกระจังเป็นรังผึ้งนะครับสีดำนะครับ ส่วนตรงข้างๆโลโก้คำว่าโตต้าก็จะเป็น piano black สีดำนะครับสวยนะครับ นี่นะครับ ต่อเลยนะครับ ต่อที่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นะครับบังโคลนหน้าก็จะมีคำว่าไฮบริดนะครับผม ถัดมาล้อก็สวยใสเลยนะครับไม่มีรอยเลยนะครับ ตรงครอบล้อก็จะเป็นสีดำนะครับเป็นคิ้วสีดำค่อนข้างสวยนะครับ ส่วนหูกระจกนะครับผมเป็นสีดำนะครับผมก็จะมี โครเมียมให้เล็กๆนะครับค่อนข้างสวยนะครับตัดกับสีดำ ส่วนหลังคานะครับผมเป็นหลังคาสีดำนะครับผมนี่ หลังคาสีดำตัดกับสีน้ำเงินนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ตัวครอบสีโครเมียมนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะครับข้างในนะครับค่อนข้างสวยนะครับภายในนะครับพวกคอนโซลนี่ไม่โทรมเลยนะครับผมเลขไมล์อยู่ที่แสนกว่าโลนะครับผม คันนี้ต้องบอกว่าสวยกิ๊บๆนะครับเลขไมล์จะเยอะไปหน่อยนะครับ แต่ว่าสภาพถือว่าโอเคเลยนะครับผม นี่คอนโซลนี่ต้องบอกว่าไม่โทรมจริงๆเลยนะครับแล้วก็พวกเบาะพวกอะไรนี่นะครับพวกแผงประตูอะไรพวกนี้นะครับผมนี่นะครับข้างหลังก็สวยกิ๊บเลยนะครับผมใหม่มากๆเลยนะครับแต่ว่า มันอาจจะแสงไม่เยอะเท่าไหร่มันมืดนิดนึงนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่ากิ๊บจริงๆแน่นอนนะครับหรือท่านใดที่อยากมาดูรถก็สามารถมาดูได้เลยนะครับที่เต็นท์ NP Auto Trade นะครับหรือติดต่อกับผมโดยตรงก็ได้นะครับนี่ต้องบอกว่าคอนโซลเห็นไหมกิ๊บเลยนะครับ ไม่โทรมนะครับพวกเบาะพวกอะไรนี้นะครับเนี่ยครับพวกแผงประตูอะไรพวกนี้นะครับ คือไม่โทรมเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่พวกพวงมาลัยครับก็สำหรับภายในก็ประมาณนี้นะครับผมตัดกับ piano black ตรงนี้นะครับค่อนข้างสวยนะครับ รถอยู่ที่ตลิ่งชันนะครับผมพี่ท่านใดที่อยู่ใกล้ตลิ่งชันหรืออยากมาดูรถ ก็สามารถมาดูได้เลยนะครับที่ตลิ่งชันนะครับ ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ 639,000 บาทนะครับ ล้อฝั่งนี้สวยใสนะครับ ถัดมานะครับผมข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็ค่อนข้างสวยนะครับผมนี่ ฝั่งขวามือนะครับก็จะเป็นคำว่าไฮบริดนะครับส่วนฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นคำว่า CHR นะครับ สีน้ำเงินนะครับนี่สวยใสนะครับผม คันนี้เข้ามาแล้วกิ๊บเลยนะครับ ถ้าพี่ท่านใดที่มองหารถไฮบริดนะครับ CHR นะครับคันนี้ขอแนะนำเลยนะครับ สีสันนี่ต้องบอกว่ากิ๊บจริงๆนะครับสีสันโดยรวม ใหม่มากๆเลยนะครับผม นี่นะครับสวยมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับถ้าพี่ท่านใดสนใจคันนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ 639,000 บาทนะครับผม ผ่อนก็เดือนหนึ่งตกประมาณ 12,000 นะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าพี่ท่านใดที่ชื่นชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ อันนี้ก็อยากมาดูรถก็มาดูได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ